สวัสดีครับ มือเท้าเข่าศอกศีรษะเมื่อใช้ในการต่อสู้ก็กลายเป็นนวอาวุธ หรืออาวุธทั้งเก้าตามตำรับมวยไทยที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ แต่สำหรับในภูมิภาคแห่งความหลากหลายอย่างอาเซียน ศิลปะการต่อสู้จึงมีมากมายตามประเทศต่างๆ และมีการจัดการแข่งขันขึ้น เพื่อสนับสนุนให้เป็นที่รู้จักในเวทีสากลครับ
Socialist Republic of Vietnam.
หนึ่งในประเทศที่ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมมากที่สุด ก็คงต้องยกให้กับเวียดนามครับ เพราะไม่เพียงมีการรวมกลุ่มกันของผู้ที่รักในการต่อสู้ ในนามเวียดนาม Traditional Martial Art Federation แต่รัฐบาลยังให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ โดยล่าสุดได้จัดให้มีการแข่งขันทันลองคัพ สองพันสิบห้า หรือสังเวียนการต่อสู้ระดับนานาชาติ ที่เปิดโอกาสให้นักสู้จาก ยี่สิบเก้า ทีมทั่วโลก ได้ร่วมแข่งขันศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมของเวียดนามเพื่อรักษาเอกลักษณ์และเผยแพร่ให้ศาสตร์การต่อสู้ของประเทศได้รับการกล่าวขานในระดับนานาชาติครับ
Châu cùng hội tụ về đây, cùng nhau đua tài. Màn biểu diễn thể hiện đầy đủ ý nghĩa, sự đa dạng đặc sắc và phong phú.
ประเทศต่างๆในอาเซียนมีศิลปะการป้องกันตัวที่สวยงามนะครับ แต่กว่าจะได้รับการยอมรับในระดับสากล ศิลปะการต่อสู้นั้นๆต้องผ่านบททดสอบ และได้รับการผลักดันในรูปแบบต่างๆ เพื่อสร้างความสนใจให้กับเวทีโลกครับ
Phương với đúng ý nghĩa hào khí Việt Nam lan tỏa địa cầu.
ทำให้คู่ต่อสู้ล้มลงโดยใช้เพียงขาทั้งสองข้างจู่โจมที่ต้นคอ เป็นเทคนิคเฉพาะของศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมของเวียดนามที่เรียกว่าโววีนัมครับ การต่อสู้นี้มีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด โดยเหงียนล็อก ครูสอนศิลปะการต่อสู้ของเวียดนาม
This repertoire expresses the message that uh, with
Của mình theo nguyên lý cương nhu phối triển. Sau khi có sự sáng tạo
ในช่วงแรกศิลปะการต่อสู้นี้ไม่มีเครื่องแบบนะครับ จนหลายสิบปีต่อมาจึงเริ่มใช้เครื่องแบบสีฟ้าบ้าง สีดำบ้าง กระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ การประชุมของปรมาจารย์โววีนัมที่ต้องการให้ศิลปะการต่อสู้แขนงนี้ได้ออกไปโลดแล่นนอกเวียดนาม ก็ตกลงกันให้ใช้เครื่องแบบสีฟ้าสำหรับนักต่อสู้โววีนัมทั่วโลกครับ นี่ถือเป็นการสร้างมาตรฐานขั้นแรก เพราะหลังจากนั้นไม่นานเวียดนามก็ผลักดันให้โววีนัมเป็นการต่อสู้ที่เป็นสากลขึ้นโดยการบรรจุเป็นการแข่งขันระดับเอเชียในเอเชียนอินดอร์เกม สองพันเก้า ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพครับ ท่าล็อกคู่ต่อสู้ด้วยขาทั้งสองข้างของโววีนัมกลายเป็นภาพจำของศิลปะการต่อสู้เวียดนาม เพราะภาพยนตร์หลายเรื่องดึงเอกลักษณ์นี้เป็นจุดขายนะครับ ทั้งเรื่อง The Rebel ภาพยนตร์บู๊เวียดนามปี สองพันเจ็ด และ Clash ปี สองพันเก้า แต่เวียดนามไม่ใช่ประเทศเดียวที่แจ้งเกิดศิลปะการต่อสู้ให้โลกรู้จักเพราะยังมีมวยไทยที่โด่งดังจากภาพยนตร์เรื่ององค์บากและต้มยำกุ้ง รวมไปถึงปัญจศิลัตศิลปะการป้องกันตัวในคาบสมุทรมาลายู ที่โด่งดังจากภาพยนตร์เรื่อง The Raid ของอินโดนีเซียครับ การสร้างมาตรฐานทางกีฬาแม้จะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความยอมรับ แต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าหลายประเทศยังใช้ช่องทางบันเทิงสื่อสาร สร้างความสนใจในระดับเวทีโลกครับ ศิลปะการต่อสู้ดั้งเดิมในอาเซียนยังมีอีกหลายประเภทครับ และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อย่างกัมพูชามีโบกาตอหรือมวยเขมรที่ได้รับการยกระดับมีการจัดการแข่งขันทั่วประเทศ เมียนมาก็มีมวยราไวย์เป็นศิลปะการป้องกันตัวชื่อดังนะครับ มีการปรับปรุงกติกาและมีการแข่งขันในระดับนานาชาติตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง และอานิสศิลปะการต่อสู้ประจำชาติของฟิลิปปินส์ที่มาริซาแมคคาร์ตี้ดาราดังจากสหรัฐอเมริกาต้องลงทุนเรียนวิชานี้ เพื่อนำไปใช้ในคิวบูในภาพยนตร์ตลกแห่งปีเรื่องสปายครับ ทั้งหมดแสดงให้เห็นถึงความนิยมของโลกที่มีต่อศิลปะการต่อสู้จากภูมิภาคอาเซียน ความสวยงามของท่วงท่าและประโยชน์ในการป้องกันตัวที่ใช้ได้ผลจริง เป็นเสน่ห์ที่ทำให้ศิลปะการต่อสู้ในหลายประเทศอาเซียนได้รับความสนใจครับ มากไปกว่าการได้เผยแพร่ให้โลกได้รู้จัก นี่ยังเป็นส่วนสำคัญในการช่วยรักษาให้ศิลปะการต่อสู้เหล่านี้ยังคงได้รับการสืบทอด รู้ในความเหมือนเห็นในความต่าง รู้จักเพื่อนบ้านอย่างเข้าใจ และพบกันใหม่ในใกล้ตาอาเซียน สวัสดีครับ